เรื่องที่นำมาเล่ากันในคืนนี้ก็เป็นเหตุการณ์ช่วงเดินทางกลับบ้านเจอมากับตัวเอง ปกติผมนั้นเป็นคนที่เชื่อของเรื่องวิญญาณเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดอาจจะเป็นเพราะว่าผมนั้นเข้าวัดทำบุญอยู่บ่อยมากแต่ผมก็เป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีถ้าถามว่าเคยเจอไหมตอบได้เลยว่าเคยเจอเคยเจอตอนเรียนปีสองเมื่อล่าสุดก็เจอจังๆวันกลับบ้านจากต่างจังหวัดช่วงเทศกาลปีใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมเดินทางออกจากกรุงเทพประมาณบ่ายสองโมงซึ่งก็เดินทางคนเดียวด้วยระยะทางห้าร้อยกว่ากิโลเมตร ใช้ระยะเวลาขับรถประมาณแปดชั่วโมง ถึงบ้านก็ประมาณสี่ทุ่มแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนที่ผมนั้นจะถึงหมู่บ้านที่ผมอยู่ ช่วงประมาณเกือบสี่ทุ่มผมเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านของผมเพียงแค่สี่กิโลเมตร เมื่อมาถึงโค้งโค้งหนึ่งซึ่งก็เป็นโค้งทางออกของหมู่บ้านลักษณะคือโค้งขวาแล้วก็โค้งซ้ายไฟข้างทางก็ไม่มี ซ้ายมือจะเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่มากถัดไปก็จะเป็นสระน้ำของหมู่บ้านนึกภาพดูแล้วกันนะครับสองข้างทางไม่มีไฟมืดไปหมด มีรถผมอยู่คันเดียว บ้านคนแถวนั้นก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว พอผมขับรถเข้าไปตรงโค้งหางตาซ้ายของผมนั้นได้สังเกตเห็นเข้ากับอะไรแวบๆตรงข้างรถฝั่งซ้าย ผมก็เลยตัดสินใจหันไปดูขณะที่สองมือกำลังบังคับพวงมาลัยเข้าโค้งขวาแล้วสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมนั้นตกใจกลัวสุดขีด ผมเห็นร่างขนาดใหญ่สีดำความสูงราวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเพราะว่าร่างนั้นสูงเกือบจะเท่าหลังคารถของผมเลย มันวิ่งอยู่ข้างรถวิ่งแข่งกับรถมาด้วยไม่ได้วิ่งตามนะครับมันวิ่งอยู่ข้างๆรถเลย ผมตะโกนร้องว่าเฮ้ยตัวผมชาไปหมดขนลุกไปทั้งตัวตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกแต่ยังดีที่มีสติคุมรถไม่ให้เลยโค้งตอนนั้นเข้าใจความรู้สึกของคนเห็นผีเลยไม่มีหรอกครับที่มีสติท่องพุทโธ สติหลุดไปหมดแล้วพอผมขับรถผ่านโค้งนั้นมาได้ร่างนั้นก็หายไป พอได้สติกลับคืนมาก่อนที่จะเข้าโค้งอีกโค้งหนึ่ง ผมก็มองเข็มใหม่ปรากฏว่ามันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมจึงรีบลดคันเร่งลงทันทีตอนนั้นตัวชาหน้าชาไปหมดพอมาถึงที่บ้านผมก็พยายามทำตัวปกติ พ่อหาข้าวหาน้ำมาให้ผมกิน ระหว่างนั่งกินข้าวกันอยู่ผมก็ถามพ่อไปว่าที่โค้งหมู่บ้านนั้นมีคนตายหรือเปล่าพ่อหรือคนที่อยู่บ้านหลังนั้นก่อนที่จะถึงโค้งเขาตายหรือยังพ่อก็ไม่รู้แกน่าจะยังอยู่นะทำไมเหรอผมก็ได้แต่นิ่งเงียบไป หลังจากกินข้าวกันเสร็จผมก็ได้ไปอาบน้ำแล้วก็ขึ้นไปนอนพอรุ่งเช้าผมก็เลยลองถามแม่ดูแม่อาจจะรู้ก็ได้แม่ก็บอกกับผมมาว่าโค้งนั้นคนเจอกันบ่อยบ้างก็เป็นตัวดำๆออกมาให้คนเห็นออกมาวิ่งไล่คนขับรถมอเตอร์ไซค์จนล้มบางก็ออกมาเป็นแสงวับๆคนในหมู่บ้านของเราเวลาผ่านทางนั้นก็จะเจอเป็นประจำจนพากันกลัวช่วงหลังสองทุ่มไปเลยไม่มีใครออกไปจากบ้านแต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่บางก็ว่าเป็นผีกระสือบ้างก็ว่าเป็นของไม่ดีที่คนเอาไปปล่อยทิ้งลงในสระซึ่งของไม่ดีในที่นี้มันก็หมายถึงพวกของขลังคุณไสยต่างๆที่คนไม่รักษาไม่ปฏิบัติแล้วแล้วก็นำไปโยนทิ้งทุกวันนี้มันยังค้างคาใจผมอยู่ว่าสิ่งที่ผมเจอในคืนนั้นมันคืออะไรผมมีสติสัมปชัญญะทุกอย่างไม่ได้กลัวจนคิดไปเองเพราะผมเป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีแต่ถ้าเจอก็ตกใจหลอนกันไป ล่าสุดประมาณกลางเดือนมกราคมแม่โทรมาเล่าให้ผมฟังว่าคนในหมู่บ้านนั้นเจออีกเป็นลุงคนหนึ่งที่แกนั้นขับรถมอเตอร์ไซค์กลับมาจากนา ตอนนั้นประมาณสองทุ่มกว่าๆแกเห็นร่างใหญ่สีดำทะมึนยืนอยู่ที่ข้างทางลุงก็เลยรีบขับรถไปตามคนในหมู่บ้านมาดูพอกลับมาดูอีกทีมันก็หายไปแล้วสรุปใครผ่านทางนั้นก็จะโดนกันหมด ถ้าเป็นผีก็ถือว่าเฮี้ยนมากแต่ว่าไม่ใช่คนหรือว่าสัตว์อย่างแน่นอนขอยืนยันเรื่องที่ผมพบเจอมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมดไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นมาแต่อย่างใด